สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากเอ่อปูทุสคชาดกกันนะครับ เป็นเรื่องหนึ่งในชาดกที่พูดถึงเรื่องอานิสัยชอบทำลาย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจนะคะ ที่มาก็มาจากอรรถกถาชาดกที่เขาอธิบายขยายความไว้นะคะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นของเรื่องนี้ ว่าด้วยพฤติกรรมทำลายล้าง ผ่านเรื่องเล่าที่เอ่อเหมือนจะง่าย ๆนะครับ แต่มีความหมายซ่อนอยู่
ค่ะ ซึ่งจุดเริ่มเรื่องก็น่าสนใจนะคะ เกิดที่วัดเชตวันเลย
ใช่ครับ คือพระพุทธเจ้าท่านสังเกตเห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังเอ่อวุ่นอยู่กับการฉีกขอใบไม้ในสวน
อืม
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ คือวันนั้นที่สวนในวัดเชตวันกรุงสาวัตถีเนี่ยมีอำมาตย์เขามาถวายภัตตาหารพระสงฆ์
ค่ะ
คนรักษาสวนเขาก็ต้องเตรียมสถานที่ ก็เก็บใบไม้แห้ง ใบไม้สด มาห่อทำเป็นกระทงเล็กๆ บ้าง ห่อดอกไม้บ้าง ห่อผลไม้บ้าง แล้วก็โยนลงมาจากบนต้นไม้
อ๋อ เตรียมไว้ใช้งาน
ครับ แต่ทีนี้ลูกชายเล็กๆ ของคนสวนนะครับ แกวิ่งเล่นอยู่แถวนั้น พอเห็นห่อใบไม้กองกองๆอยู่ ก็เข้าไปฉีกเอ่อทำลายเล่นซะหมดเลย
อ้าวซนจริง
ครับผม พอพระภิกษุเห็นเข้า ก็เลยไปกราบทูลพระพุทธเจ้า
ๆ ค่ะ
พระองค์ก็เลยตรัสว่า อืม ไม่ใช่แค่ชาตินี้หรอก เด็กคนเนี้ยเคยทำแบบนี้มาแล้วในอดีต แล้วท่านก็ทรงเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังครับ
ค่ะ เรื่องก็ย้อนไปไกลเลยนะคะ สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี
ครับ
ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ เป็นผู้มีปัญญา วันหนึ่งท่านก็เข้าไปในสวนอุทยานหลวง ก็ไปเจอเอ่อเหตุการณ์คล้ายๆกันเลยค่ะ
คล้ายกันยังไงครับ
คือคนรักษาสวนเนี่ยเขาก็ทำห่อใบไม้เตรียมไว้อย่างดีเลยนะคะ แต่คราวนี้ตัวการไม่ใช่เด็ก แต่เป็นเอ่อลิงจ่าฝูง
ลิงนะครับ
ใช่ค่ะ ลงมาจากต้นไม้แล้วก็ตรงเข้ารื้อทำลายห่อใบไม้พวกนั้นจนเละหมดเลย
โห แล้วพระโพธิสัตว์ท่านเห็น ท่านทำยังไงครับ
พอท่านเห็นลิงกำลังทำลายห่อใบไม้อยู่เนี่ย ท่านไม่ได้เข้าไปดุว่าตรงๆนะคะ
อ้าว แล้วท่านทำยังไงครับ
ท่านใช้วิธีทักทายแบบเอ่อเหน็บแนมนิดๆนะคะ ด้วยคาถาที่หนึ่ง
คาถาที่หนึ่งว่ายังไงบ้างครับ
ใจความก็ประมาณว่า โอ้ ท่านพญาลิงผู้ยิ่งใหญ่ คือท่านใช้คำว่ามิคราชาเลยนะคะ
มิคราชาพญาแห่งสัตว์สี่เท้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นการยกย่องแบบประชดนะคะ แล้วก็พูดต่อว่า ท่านนี่ช่างฉลาดเฉโก เรื่องการทำห่อใบไม้จริง ๆ นะ ถึงได้รื้อของเก่าที่เขาทำดีๆ ทิ้งไปหมด สงสัยเอ่อคงจะทำอันใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่ ๆ เลย
อ๋อ คือแกล้งชมว่าเก่งเรื่องทำห่อถึงได้กล้ารื้อของเก่าทิ้ง เพื่อจะทำใหม่ให้ดีกว่าเดิม
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการประชดว่าการกระทำแบบเนี้ยมันไร้เหตุผลสิ้นดี ทำลายของดีๆ ที่คนอื่นทำไว้ทำไม ถ้าไม่ได้จะสร้างอะไรที่ดีกว่า
เป็นการตอบกลับแบบนิ่มๆ แต่ก็อืมเจ็บอยู่นะครับ แล้วลิงจ่าฝูงว่าไงครับ โกรธไหม
ลิงก็ตอบกลับมาตรงๆเลยค่ะ ด้วยคาถาที่สอง ไม่ได้มีท่าทีโกรธเคืองอะไรนะคะ
ต่อว่าอะไรครับ
สรุปง่ายๆก็คือลิงบอกว่าท่านพราหมณ์ บรรพบุรุษพวกเราน่ะไม่ได้ฉลาดเรื่องทำห่อใบไม้อะไรหรอก พวกเรามีนิสัยอยู่อย่างเดียว คือเห็นอะไรที่คนอื่นทำไว้ ก็รื้อทิ้งทำลายซะ นี่แหละคือธรรมดาของตระกูลเรา
โหตอบแบบนี้เลยเหรอครับ ยอมรับกันง่าย ๆ เลยว่านิสัยคือชอบทำลาย นี่เป็นธรรมดาของพวกเรา
ใช่ค่ะ เป็นการยอมรับแบบเอ่อหน้าตาเฉยเลย <laughs> ว่าการทำลายเนี่ยคือธรรมชาติ คือสิ่งที่พวกเราทำกันเป็นปกติอยู่แล้ว
น่าสนใจมากตรงคำว่าธรรมดานี่แหละครับ มันเหมือนกับว่าเอ่อไม่ได้รู้สึกผิดหรือละอายเลย แต่ยอมรับว่านี่แหละคือตัวตนของเรา
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นสำคัญเลย การยอมรับว่านี่คือธรรมชาติเนี่ย มันอาจจะมองได้ว่า เป็นเพราะไม่เห็นคุณค่าของการสร้างสรรค์ หรือว่าเอ่อเคยชินกับการทำลายจนมองเป็นเรื่องปกติมากๆ ไม่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนอะไร
ครับ และพอพระโพธิสัตว์ได้ฟังคำตอบแบบนี้ ท่านว่าไงต่อครับ
ท่านก็คงจะระอาใจเต็มทนแล้วล่ะค่ะ ก็เลยกล่าวคาถาที่สามตอบกลับไป
ครับ
ใจความก็คือ ถ้าไอการทำลายแบบนี้คือสิ่งที่พวกท่านเรียกว่าธรรมดาแล้วก็ แล้วสภาพที่ไม่ใช่ธรรมดา หรือการสร้างสรรค์เนี่ยมันจะขนาดไหนกัน
อืม
เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นธรรมดาหรือสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมดาของพวกท่านเนี่ยข้าพเจ้าเอ่อขออย่าได้เจออีกเลย แล้วท่านก็ตำหนิฝูงลิงไปก่อนจะเดินจากไปค่ะ
เป็นบทสรุปที่แสดงความเอือมระอาแบบเอ่อไม่คอข้องเกี่ยวอีกต่อไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอพระพุทธเจ้าเล่าเรื่องนี้จบ ท่านก็ทรงเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน
ครับผม
ท่านสรุปว่า ลิงจ่าฝูงเกเรในชาตินั้นก็คือเด็กชายที่ทำลายห่อใบไม้ในสวนวันนี้นี่เอง
อ๋อ ครับ
ส่วนพราหมณ์ผู้มีปัญญา พระโพธิสัตว์ในตอนนั้นก็คือตัวพระองค์เองในชาตินี้
ครับ
แก่นที่ท่านต้องการจะชี้ให้เห็นก็คือ พฤติกรรมบางอย่าง โดยเฉพาะพฤติกรรมที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ย มันอาจจะฝังรากลึก กลายเป็นความเคยชิน เป็นธรรมดาไปแล้วจนทำซ้ำๆ โดยไม่รู้ตัวหรือไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาอะไร
สรุปได้ว่า ชาดกเรื่องนี้ใช้ภาพง่ายๆ ของการทำลายห่อใบไม้ มาสะท้อนเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือเรื่องธรรมชาติ หรือนิสัยชอบทำลายที่มันอาจจะเอ่อฝังอยู่ในตัวเราจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามให้เราคิดต่อนะคะว่า ลองมองดูพฤติกรรมตัวเองหรือคนรอบข้างก็ได้ค่ะทำไมพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่สร้างสรรค์ หรือเอ่อไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ถึงยังทำอยู่ซ้ำๆ
ครับ
มันเป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติที่แก้ไม่ได้จริง ๆ หรือว่าเป็นเพราะเรา เอ่อเลือกที่จะไม่เปลี่ยนหรือมีเหตุผลอื่นที่เราอาจจะมองข้ามไป
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่เราบอกว่าเป็นธรรมชาติ หรือนิสัยที่เปลี่ยนยาก กับสิ่งที่เราเออจริง ๆ แล้วอาจจะมีทางเลือกมีอำนาจ ที่จะทำลายวงจรเก่าๆ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ดีกว่าขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่